เริ่มแล้วครับสาป่าหนองแมฮี บ้านแว้ง กมลาไสยฟังกาฬสินธุ์ครับ หนองเนื้อที่3 ไร่ พี่กายซื้อ10,000ขายได้เงิน30,000ขาดทุน ปีนี้เลยขอแจกตัวไหมครับ ปลาก็หลายครับปีนี้ คาดว่าอีกจัก 2-3 มือครับจังสิ บก มาแล้วครับอีกจัก 2-3 มือ บกผู้ใดอยากกินปลา น้องนี่มีเนื้อที่อยู่3 ไร่
กูไป
โอ้ยจับปลาบัน
ใหญ่ไปเล่าเดี๋ยว
เอ้ยเวทยีตัวใหญ่อยู่นี่เลย
นี่หนูไม่ใช่
เอาตัวเป็นพ่อ
เฮ้ย เอาตัวใหญ่กันเอาตัวใหญ่กัน
ตัวนี้
นี่ตัวนี้
บัก 2 โลก็มี
จับเลย
บอลไปอุ้มนี่ไหมผมเนี่ย
บัก2 โลข่อยจองแล้วไปเผากินมาแรง
นี่ ไง
ตี 3กันอยากกินไม่กินเลยเด้อตี 3
นี่หนูไปพิมพ์ให้เราเนี่ย
จะได้สิว่าบอกเนี่ยได้สิว่า ผม
นี่สารัม
ตักเข้ามา
ปีน
ตักก็ตักก็
ปีน
แล้วว่าอยู่ห้องนี่แหละ นี่แล้วมองนี่มันบ่
นี่เหรอ
เดี๋ยวตัดไปเลย
เอาใจเสร็จแล้ว ปีน
นี่ละมองนี่ละ มึงจะไปไหนรอดกูจะไปเที่ยวกล้วยนะนั่นนั่นเฮ้ยตัก
เออ มันลงไปแล้วไม่ได้หรอก ลงไปแล้วลงไปแล้ว
แต่ไหนลงยัง
เสียเมียซื่อๆเลยตัวนี้
พี่บอกไม่
จับแม่พวก
มันก็ละตัว
คน
คนไหล
ไหลเลยจับแม่พวกเมื่อกี้นี่มาเจ้าเขาตุ้มเมื่อกี้นี่
บีบกับว่าอยู่
จับแม่พวก
บอกแล้วอย่าให้ใครได้ดึงผ้าบุง
ถ้าเบิ่งเกี่ยงเอาไปได้
หมดจะไปจะป่าลงห่วยแล้วหมด
วิ่งทำขาลงไปเลย
ตัวนี้เนาะ
วาดขาปัดไป ขนาดนี้ไปก็อยู่
โอ้ยคนหลายสิ
สงสัยไข่บ่ถึงวะ มีผลไข่บ่ถึง ไข่ถึงเราดีดอยู่แล้ว
ก็ได้กินน้ำแดง
ปั๊บ
กินน้ำแดงมันเพื่อให้มาถึง
นั่นไว้นี่ว่ามันเหมือนปลาต้ม พอหน่อยป่ะ เฮ้ย นี่หน่อยไม่อยากจับได้ นี่ไหลเลย นี่แบบนี้ ได้ป่ะ
เดี๋ยวมา
เอาไป อยู่บ้านก็ดอก
ทางกี่ปลา
เอาถังหน่อยออกเออ
อยากได้ก็จะเอามาอีกบอกไปไป
ผู้ใดอยากได้ บอกมาเอาว่าท่าน
เดี๋ยวถาม เยี่ยมงานดู
ครับครับ
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์มีอีกเยี่ยมไม่หน่อยเด้พี่น้อง
โอ้ยมา
มาเสือของสีดีกว่าทำบายกว่า
แม่น
ให้ก็สิไปหาเมาสาสูบสา
โอ้ย
สารมาแน่นอนมาป่า
บ่แน่นอนดิ
อันนี้มันเลี้ยวเห็นตัวหรอ
เมื่อยเมื่อย
เหลือก็ได้พี่น้ำยาของ
บางที สูบตลสาเนี่ยบ่คุ้มค่าน้ำมัน
มีคนมียาซองมีแต่ยาเสร็จแล้วจ้า
หลวงพี่น้ำหลวงพี่ที่ไปซ่อม
ใส่อีก ทำอีก
เอาลาเดียวเนี่ยให้หลวงปู่ครับนี่
นี่ละหน่อยแล้วเอา
ไป
เออไม่อยาก ไม่อยากลูก ดูพอโต
เอาลองกัน
ครบไป
บ่จับใส่รถจับใส่
จับใส่เลย
มีหน่อยไปเจ้าเที่ยวบุญอยู่วันเสาร์หน้า
มาเอาเด้อ
เอามาเอาได้อยังนี่เราเที่ยวหอดพระเจ้าบ่ทันนี่
เห็นบ่
มาเอาไปขังไว้ได้อยังนี่หรอก
โอ้ย
นี่ฮะ
ขังไว้นี่ก็สิจ้อยก็
ราคา
ถึงครับเมาพี่มาสั่นคน
โลละ100ค่าน้ำมันมา100เดียวทันจ้า
โอ้ยนั่นมันบ่แพงดอกจากนี่บ้านไหนบ้าน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่จับตัวดังปักใหญ่
เออ